สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์ มันทองครับ เกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้มาเที่ยวชม แปลงมันสำปะหลังอยู่ในเขตอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาครับ ไม่มาไม่ได้เลยครับ แปลงนี้นะครับ เขียวๆสวยงามแบบนี้เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ครับ ผมชื่อแซมครับ
น้องแซมอ่าน้องแซมปลูกมันมากี่ปีละ
ครับ ห้าปีครับ
ห้าปีมีประสบการณ์พอสมควร
ครับ
แล้วแปลงของน้องแซมแปลงนี้กี่ไร่ครับ
ยี่สิบไร่ครับ
ประมาณยี่สิบไร่
ครับ
สมัยก่อนนี่ห้าปีสี่ปีที่ผ่านมานี่ผลผลิตได้ประมาณเท่าไหร่
สามถึงสี่ตันเนี่ยครับ
ประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้นะครับ อยากได้เยอะกว่านั้นไหม
อยากได้ครับ <laughs> ครับ
แน่นอนก็เกษตรกรก็อยากได้เยอะนะ นะครับอ่ะปรับเปลี่ยนวิธีการกันบ้างนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยหรือยังเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเหรอสองเดือนแล้วนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอใส่ตอนระเบิดหัวหรือไง
ครับ รอใส่ตอนระเบิดหัว
อ๋อทีเดียว เพราะตอนนี้ความสมบูรณ์ของต้นของใบอะไรมันมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
มาแล้วครับ
เออแล้วฉีดนวัตกรรมไป
ครับ
ฉีดตัวไหนตัวไหนตัวไหนนะโชว์หน่อยอ่าฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
นี่ครับ สองครั้งครับ
สองครั้งแล้วที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยนะ
ครับ ยังครับ
เออจะใส่อีกทีหนึ่งตอนไหนเมื่อกี้เห็นบอก
ประมาณสี่เดือนครับ สามสี่เดือน
เออ
ใส่
ระเบิดหัวเลย
ระเบิดหัวครับ
นะประหยัดลงไปไหม
ประหยัดครับ
อืมความประหยัดได้แล้วเพราะว่า
ครับเพราะว่าปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ครับ
เออปกติเราใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วยไหม
ใส่ครับ
แล้วใส่กระตุ้นการเจริญเติบโตใส่ไหม
ใส่
แต่แต่สองอันนี้ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่
รอระเบิดหัวทีเดียว
ครับ
เพราะว่าใบกับต้นมาแล้ว
มาแล้วครับ
<laughs> แต่ไม่ใช่ใบกับต้นอย่างเดียว
ครับ
หัวมาแล้วครับมาดูครับ
ครับ <laughs>
น้องแซมขุดให้เราดูเลยครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับมาดูเลยฮะนะครับนะครับมันสำปะหลังตอนนี้อายุกี่เดือนน้องแซม
สองเดือนครับ
สองเดือนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสองเดือนเท่านั้นนะครับมาขนาดนี้เอามาดูอีกต้นหนึ่งครับมาดูอีกต้นหนึ่งครับน้องแซมขุดให้เราดูครับนะครับสองเดือนแค่นั้นเองครับโอ้โหแบบนี้เป็นไงครับน้องแซมเห็นแล้วเป็นไง
ประทับใจครับ
ประทับใจ
ครับ
ชื่นใจ
ครับ ที่มีหัว
ใช้ ใช้เองหรือเปล่าเนี่ย
ใช้เองครับ
พ่นเองไหม
พ่นเองครับ
ใช้เองพ่นเอง <laughs> ก็ถูกต้องอยู่แล้วนะครับอ่าปลอดภัยไหมเราต้องทรงใส่นกกรงหน้ากากไหม
<laughs> ครับ ไม่ใส่เลยครับ
เออ
เดินพ่นแบบ ไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ <laughs> ไม่มีเลยครับ
ไม่ไม่มีกลิ่นเกินอะไรเลยนะ โอเคปลอดภัยสูงได้ข่าวว่าสั่งแบ็กมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะเอามาผสมฉีดระเบิดเข้าไปอีกอ่า
ครับ ระเบิด
โอเคสุดยอดมากอ่ะสรุปนิดนึงความประทับใจที่ได้จากการใช้ตัวนี้เป็นไงบ้าง
ก็ภูมิใจครับ ที่ว่ามันประหยัดแล้วก็เขียวงาม
อืม อืม
ต้นดีเนี่ย
แต่ก่อนหน้านั้นก่อนก่อนใช้มันเห็นได้บอกข่าวว่ามันมันเหลืองมันโทรม
<laughs> ครับ มันเหลืองแบบว่าเหลืองจน ผมจะไถทิ้งอ่ะ <laughs> ครับจะไถทิ้งเลยอ่ะตอนที่แรก
อ๋อจะไถทิ้งแล้วเหรอ อ๋อ แล้ว
มันเหลือง
แล้วเราฉีดไปกี่วันมันมันมันเขียวขึ้น
สิบห้าวัน
อืม
เริ่มเริ่มเปลี่ยน
อืม จนจนมาเป็นแบบนี้
ครับ ฉีดครั้งที่สองนะครับมันถึงเขียวงาม
อ๋อ โอเคนะยืนยันว่าใช้จริง
ใช้จริงครับ
โอเค จากน้องแซมครับ คอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ มีความประทับใจอย่างยิ่งเลยนะครับ เล่าให้พวกเราฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาติดตามดูว่าผลลัพธ์แปลงนี้ฤดูกาลนี้จะได้เท่าไหร่ดีไหมดีไหม
ครับ ดีครับ <laughs>
<laughs> โอเคนะครับ เห็นรอยยิ้มของเกษตรกรแบบนี้ มีความสุขก็เราก็มีความสุขไปด้วยครับ ขอบคุณน้องแซมมากครับสวัสดีครับ
ครับ